นะครับ อันนี้นะครับ ใคร อยากได้บอกนะครับ ZX10R นะครับ พร้อมรีโมทนะครับ อันนี้คือผมรีโมทไม่ใส่ มันหลุดนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับผม อัปเดตดีกว่านะครับผมว่า เราแต่งเติมอะไรมันเพิ่มนะครับสำหรับเจ้ายักษ์เขียวของเรานะครับผม ก็คลิปนั้นมันมืดเนาะก็เลย เอาเป็นคลิปใหม่แล้วกันนะครับ เอาเป็นคลิปใหม่ในตอนกลางวันแล้วกันนะ ก็นะครับ ZX10R นะครับผมรีวิว เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่ารถก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลย <laughs> นะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไร เพิ่มขึ้นมากมายนะครับผมแล้วก็เติมมานิดหน่อยนะครับผม ก็จะเป็น อันนี้นะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับคาร์บอนนะ คาร์บอนแท้นะครับราคาไม่กี่บาทนะครับผมสั่งมาตอน ได้โค้ดส่งฟรีด้วยเท่าไหร่วะ200กว่าบาทมั้งนะครับกับ Spool 100กว่าบาท300อ่ะสองอย่างนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เติมอะไรเพิ่มนะครับ นี่นะครับแต่เราเปลี่ยนยางมาแล้วนะ เราเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับเราเปลี่ยนยางมาแล้ว นี่ใส่เป็น SC1 นะครับ บอกเลยว่า โค้งโคตรดีนะครับผม แล้วก็นี่การล้มมีรอยนะครับที่เราล้มมานะ <laughs> นะครับที่เราแปะมานะครับผม ก็เปลี่ยนยางมาแล้วหน้าหลังนะครับ ได้ยางมือสองจากน้องชายมานะครับแล้วก็แปะติ๊กเกอร์โคตรเท่ ท่อก็ยังเป็นท่อใบเดิมนะครับผม ก็ยังหาท่ออยู่นะครับที่แบบว่า ในงบที่ตัวเองมีนะครับผม แต่ว่าเปลี่ยนยางมาก็ขี่ดีขึ้นมากเลยนะครับขี่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ก้านเบรก ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ใคร อยากได้บอกนะครับ zx10r นะครับพร้อมรีโมทนะครับ อันนี้คือผมรีโมทไม่ใส่ มันหลุดนะครับ อันนี้มันหลุดนะผม ใส่รีโมทไปแล้วตัวปรับนะครับแต่ว่ามันหลุดนะครับเพราะว่า ไม่รู้อะขันไม่แน่นนะครับแต่ก็ดีแล้วนะครับไม่มีคนมาปรับเล่นนะครับรีโมทนะครับใครจะสั่งได้นะครับรีโมทนะครับ ก้านเบรกใส่ปั๊มเดิมพร้อมรีโมทนะครับผม ราคา 2,000 หน่อยๆนะครับสั่งที่ผมได้นะครับจะมีของดูคาติเป็นสองข้างก็มีนะครับผม แล้วก็จะมีเม็ดปรับแบบธรรมดานะครับที่ไม่ใส่รีโมทนะครับ ใครจะสั่งบอกได้นะบอกเลยนะครับว่าของ ZX มันหายากมากนะครับมันหาของแต่งยากมากนะครับแล้วก็ มีแต่ราคาแพงๆนะครับอย่างเช่น TWM นะครับที่แรกไว้ใส่ TWM ก็ ของ TWM ก็ 3,000 กว่าบาทเอ้ยไม่ใช่ 7,000 น่าจะ 7,500 นะครับของ TWM นะแต่ว่าเป็นทรง TWM นะครับ นี่นะครับเป็นทรง TWM นะครับผมต้อง pre-order นะครับถ้าใครสั่งก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับเม้นมาได้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับพร้อมรีโมทนะครับผม คือเอาไปใส่เองได้เลยนะครับใส่ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเรื่อง มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือสต็อปเบรกนะครับเราต้องไปใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็น น็อตไล่ลมที่มันเป็นสต็อปเบรกนะครับเพราะว่ามันไม่มีสต็อปเบรกแบบเดิมนะครับผมสต็อปเบรกเดิมคือมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีติ่งที่ว่ามากดนะครับ แต่ก็ไม่มันไม่ยากนะครับมันไม่ยากนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับยางหน้ายางหลังใหม่นะครับ ไม่ใหม่หรอกยางมือสองนั่นแหละแต่ว่ามันก็ใหม่ใหม่เราไงนะครับเก่าใครแต่ว่าใหม่เรานะครับแล้วก็มือคลัตช์เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าที่เปลี่ยนมือเบรกไปก่อนเพราะว่ามือเบรกมันงอไง นะครับ สปูนราคาไม่กี่บาทนะครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรก็ ค่อยๆเก็บตังค์ทำเพิ่มนะครับ ยางบอกเลยว่าเหนียวมากนะครับเบอร์นี้เบอร์200นะครับ SC1 นะครับผม แต่ก็มันมีคนทักอะว่าท้ายรถผมมันเตี้ยไม่รู้มันเตี้ยไหมนะ ก็ผมก็มองว่ามันปกตินะครับแต่มันมีคนทักว่าท้ายเตี้ยนะครับ แต่โช้คมันก็ไม่รู้ว่ามันปรับอะไรมาไหมนะครับผม แต่เท่าที่ผมขี่มันก็พอดีนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ก็ มีประมาณนี้นะครับผมกับรถที่ไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> กับรถที่ไม่ได้ล้างนะ นี่นะครับใครอยาก ดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับอยาก ดูตรงไหนนะครับก็บอกมาได้นะครับผม ไม่ได้สตาร์ทนะเดี๋ยวเอาคลิปที่เป็น ASMR ให้ฟังเสียงเลยละกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากสตาร์ทแล้วมันเสียงดังเดี๋ยวชาวบ้านด่านะครับ เนี่ยผมรื้อดูแล้วนะรื้อปลายดูแล้วท่อนะครับ มันเป็นไส้ ไปถึงตรงมันเป็นไส้ไปถึงแค่ตรงนี้ นะครับไปถึงแค่ตรงนี้นะครับ เป็นไส้ลงมานี่นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่เหมือน AR แท้ AR แท้มันจะ น่าจะเป็นไส้มา ตั้งแต่ด้านล่างมั้ง นะครับแต่ว่าจะลั่นน่าจะลั่นกว่านี้นะครับ AR แท้นะอันนี้ก็เงียบนะครับเงียบแต่ก็ไม่ได้เงียบมากนะครับผม ก็ตามที่ลงคลิปเสียงนะครับอย่าลืมนะครับใครนะครับ อยากได้นะก้านเบรกนะครับสั่งได้นะครับสั่งได้ นะครับ สั่งกับผมได้นะครับ เม้นมาได้นะครับผม เพราะว่ามันหายากมากนะครับ กว่าผมจะหาได้ก็พลิกแผ่นดินหาเหมือนกันนะครับ ในราคานี้นะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ พร้อมสายรีโมทนะครับ ถ้าใครไม่อยากใส่รีโมทไม่อยากให้คนปรับเล่นก็ทำแบบผมหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไร เม็ดปรับให้นะครับผม แล้วก็มีสายมีอะไรให้นะครับ ถ้าไม่เอารีโมทก็ราคาเดิมนะครับ ถ้าไม่เอารีโมทก็ราคาเดิมนะครับ เอารีโมทก็ราคาเดิมนะครับผม จะเป็น Ducati R1 R1 ก็ใส่ได้นะครับ R1 นะครับ ZX10 นะครับ Ducati นะครับ KTM นะครับผม KTM พวก Duke 690 นะครับ พวก Ducati ที่ว่าเป็นปั๊มแบบนี้นะครับ พวก 899 นะครับ Panigale เป็นสายขวาก็มีนะครับผม ก้านเบรกแบบนี้นะครับ ทรง TWM นะครับผม อยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ มาถ่ายเล่นๆเฉยๆนะครับผม ว่างนะครับ ไปแล้วครับผม